บรรจุยังนี่
บรรจุแล้วครับ
บรรจุกี่ปีแล้ว
อยู่จุฬาครับ
คนปากน้ำเนาะเอาทานเลยครับไม่ต้องรอ แล้วลูกโตยังเนี่ย
โตอยู่
เรียนอะไรลูก
เรียนอยู่คนเล็กเรียนม.3แล้วคนโตป.6ครับ
อ๋อทำงานเนี่ยแล้วเก็บแล้วมาให้เราต่อนี้เหรอ
วันละ50 60 ผมเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมลูกไม่เรียนต่อ
เขาบอกว่าเรียนต่อม.6ครับ
อ่า
ตกงานแล้วครับทีแรกทำให้อยู่ทำความสะอาดโควิด
ที่ไหนอ่ะ
ที่สุขุมวิทนะครับปี
แล้วเขาไม่เรียกกลับไปเหรอ
ไม่เรียก
แล้วอยู่ได้ไหมเนี่ย
ก็อยู่ครอบครัวก็ลำบากเหมือนกัน
ก็หนึ่งเลี้ยงสี่
ครับผมค่าน้ำค่าไฟก็หลายตังค์นะครับ
แต่พอบรรจุก็ดีขึ้นหน่อย
ครับ ทำครอบครัว
คือก็ลง ดู
ครับพอประชาชนนั่นมาผอ
เออ แล้วอยู่กับกทมดีไหมมีความสุขไหม
ดีครับหัวหน้าก็ดีครับ
หัวหน้าดีนะเขาดูแลเราดีนะ
ครับ ครึ่งครับ
เราต้องข้ามเรือไป
ข้ามครับ
เอาแล้วช้ามาไงอ่ะ
ข้ามผมข้ามเรือมาครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ไม่ขี่ครับข้ามเรือ20 บาท
ข้ามเรือมาแล้วก็นั่ง
ไปกลับ40 บาทแล้วก็นั่งสองแถวมา
ตรงเลย
ครับขี่จักรยานเสาร์อาทิตย์วิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ เป็นบ้านเราเลยเหรอเราซื้อบ้านในซอยเก้าเหรอ
ไปบ้านคุณแม่
บ้านแม่ อ๋อบอกว่าอยู่ปากน้ำนะ
เมื่อ
ผมขับรถดำครับผม
รถดำคืออะไร
รถเทท้ายครับ
สำหรับฝ่ายไหนเนี่ย
เมื่อ
ขยะใหญ่ขยะอะไรเงี้ยเหรอ
ครับผมชิ้นใหญ่
แล้วทำงานไงทำกลางคืนทำกลางวัน
ก็กลางวันครับ
บรรจุ
มีครับ
แล้วได้ไงใครอยู่แฟลตบ้าง ไม่มีใครอยู่เลย
ครับ
อยู่คนเดียว
ขอไอ้ทำเสร็จผมขอเขาไปก็เขาให้
ให้เลย
ครับ
เออจริงนะอยู่แฟลตก็ดีเนาะถูกดีเนาะแล้วลูกโตยังครับเนี่ย
ลูกโตแล้วครับผม
กี่ขวบละ
ได้ 7 ขวบครับ
โอ้ยกี่ขวบโตแล้ว
ไม่ได้ดู
ตั้งแต่เด็กเลย
ครับตั้งแต่เขาแบบเบาะตั้งแต่ออกมา
คือแยกกันไป
ครับแล้วเขากลับมาเขาก็ขโมยลูกไปเลย
แล้วเราเลี้ยงถึงกี่ขวบ
สองเกือบ3 ขวบครับ
อยู่กับรถเราเนี่ยนะ
ครับผม
เออผมก็เห็นนะคนที่เลี้ยงเดี่ยวเงี้ยพนักงานกวาดเงี้ยต้องเอาลูกไปนอนข้างถนนด้วย
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีนั่นนะแล้วไงแล้วเขาเอาไปได้ไงอ่ะ
เขาแบบเขากลับมาคืนดีกับเราแล้วก็ทำ
ทำเป็นคืนดี
ครับ แล้วทีนี้เขาบอกจะเอาพาลูกไปเยี่ยมบ้านไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้าน
ไปเที่ยว อยู่เมืองไหนอะ
มีลูกสาวคนเดียวเลย
ลูกสาวด้วยเหรอ
ครับ ก็บวชเสร็จออกมาก็ได้เข้างานเลย บวชอยู่หลายปี
เอาเพราะว่าเรื่องลูกนี่เหรอ
ไม่ผมบวชก่อนมาทำงานครับแล้วมาได้ลูก
เออ ครับจริงดิ โอ้โหฟังนี้ฟังเรื่องนี้แล้ว
ครับ
เล่าไหมสงสารนะ
แล้วเขาก็มาเที่ยว อะไรนะที่เขาอยากอยู่กับผม
เนี่ยลูกหล่อก็อย่างเงี้ยแหละเนี่ย เหรอ อาอิน
อาอินอินครับ
อ๋อ
คือตอนได้เขาก็เลิกเหล้าเลย
เอาเหรอ
ครับ ไเขาบอกว่าเราเลิกกินเหล้า เดินไป กันครับ
เออสงสาร
ครับ
มาจุแล้วนะพี่
ได้ครับ
แต่ว่าฉันไม่สายตา ว่าน้อง ที่ใจว่า ที่เขาให้นำเพียงคุณพ่อผู้คำคำสัญญา ให้ เธอ หาอยู่ใส่นอนบ่ได้ไอ้รักมันกินน้ำ สอนรัก ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งมือเอาใจให้
อ๋อมีดอกจันกระบูนลูกจัน อบเชย ลูกกระวานใบกระวาน ก้านพลูพริกไทย สกุลแว้งเปราะหอม
อันนี้คือ ก็ จะมีทั้งหมด 9 อย่าง จะช่วยให้เรื่องพวกเกี่ยวกับทางลมหายใจทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คือจะหมัก
ด้วยเหรอ ซื้อจากไหนเนี่ย สวัสดีครับ เอาทำไม อ้าว เราต้องกลับบ้านก่อนดีไม่ได้กลับบ้าน
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงเวลา 15:30 3 โมงครึ่งนะฮะเราจะไปเปิดงานกันที่บริเวณ
ครับครับผม
ไปรษณีย์กลางนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นแบงคอกนะฮะ
ครับ วัดดอนมันคือสุสานเดียวกันเหรอ สุสาน
มาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
อาจารย์ก่อนมันคือสุสานวัดดอนป่ะไม่ใช่ อ๋อโอเค ขอบคุณนะจ๊ะเด็กเป็นไงลูกฮะ ชั้นไหนเนี่ย โรงเรียนอะไรครับ
ชั้น3หมายถึงว่าเรียนอยู่ชั้น3 ของตึกนะคุณผู้ชมฮะ
ตรงนี้นะ สนุกไหมเรียน สบายงี้เดินไปโรงเรียนเลย
ดีจริงๆนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ต้องรถติดเฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เรา เพราะ โดยรากทุกอย่าง คือไม่ต้องแบกเนี่ยก็จะแบกการต้องให้ของไปหน่อยเนี่ย แล้วก็คือว่าที่เนี่ยก็ ถูกก็กระบะเนี่ย นี่เอารถเก่ามาบริการใช่ครับ นี่ที่ใส่น้ำมันเนี่ย ครับ หรือว่าจะมีก็เดินหน้าถอยหลัง โอเคดีมากใช้ได้จริงๆใช่ไหม มาเร็ว มาเลย
นี่เป็นโรงเรียนวัดดอนนะท่านผู้ชมครับที่เขตสาทรนะฮะ
สวัสดีนะ ลงแบบแพ้หน่อยอ๋อโอเค เลย
ขอต้อนรับนะคะท่านคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้บริหาร
ทำเองเหรอ เอามาจากไหนพิมพ์เสนต้องไป ทำเองเลยนะ
กรุงเทพมหานครและทีมผู้บริหารเขตสาทรแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะ
อ๋อ ทาด้วยดมด้วย ดมด้วยทาด้วยกินได้ไหม
เข้าสู่งานมหกรรมภูมิปัญญาผู้สูงอายุเขตสาทรของเราค่ะโดยนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครการทำก๋วยเตี๋ยวแกงนะคะนางนิดภูมิใจเที่ยงค่ะการสานพลาสติกงูกินเขียดนะคะเข้าค่ะและที่สำคัญท่านอายุ
กินไม่ได้ ขอบคุณนะครับ ผมชอบงูนะ
90 ปีแล้วนะคะ
ตอนเด็กชอบเล่นอย่างเงี้ยโอ้
ท่านยังมีความสามารถสุขภาพยังแข็งแรงอยู่สามารถถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับทาง
อย่างนี้ให้เด็กเล่นเนี่ยผมไม่มีที่เล่นละ มาถ่ายรูปกันหน่อย
เยาวชนในพื้นที่เขตสาทร
ไม่ได้หรอกมันไม่เล่นเสียดายของ
โดยท่านนะคะมีสามารถเลี้ยงดูบุตรธิดาค่ะโดย
ขอบคุณนะมากไว้ให้เด็กเล่น แต่ก่อนชอบซื้อเล่นเนี่ยว่างูโอ้งี้
บุตรคนแรกนะคะเป็น ภริยาของท่านทูตค่ะท่านที่สองก็ทำงาน
ขอบคุณนะครับ
UN ค่ะและท่านที่สาม
โอ้โห มีผ้าแบบน่ารักมากเลย ผมถ่ายได้หน่อยครับเนี่ย
ค่ะจะ
แปลกนะ ทุกอาทิตย์เลยนะ โอ้ดีนะออกกำลังกายเนี่ย
สำนักงานเขตสาทรนะคะเดี๋ยวขอค่ะจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้กล่าวกับพี่น้องชุมชนผู้สูง
ก็มีพื้นที่ประมาณ9ตารางกิโลเมตรประชากรประมาณถึง9ตารางกิโลเมตร 9.3 ตารางกิโลเมตรประชากรประมาณ 72,000 คนนะครับพื้นที่ก็จริงๆแล้วก็จะมีถนนหลักๆอยู่ไม่กี่เส้นก็มีถนนจันทร์มีเซนหลุยมาแล้วก็มีนราธิวาสนะครับแล้วก็มีสาทรฝั่งใต้อย่างเดียวนะครับอันนี้ปัญหาถ้าปัญหาเบื้องต้นในเขตก็คิดว่าคงเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างซึ่งมีไฟดับอยู่กี่หลอดนะ 242ดวงทั้งหมดเรามีประมาณ 2,000 กว่าดวงนะครับเขตก็กำลังเร่งทำอยู่เรื่องทางเท้าเนื่องจากว่ามี พื้นที่สำนักงานเยอะก็จะมีปัญหาเรื่องทางเท้าเรื่องการขับเล่สองรอยปัจจุบันก็มีจุดที่มีปัญหาอยู่ประมาณ10 จุดแล้วก็มีผู้ค้าที่อยู่ นอก ผิดระเบียบนะประมาณ200 รายซึ่งตอนนี้เขตก็อยู่ในกระบวนการการจัดระเบียบพยายามหาพื้นที่ผลักดันเข้าไปในที่ไม่กีดขวางทางเดินแล้วก็ให้ คนทางเดินคนเดินเท้าเป็น ได้รับอันดับต้นก่อนนั้นยกตัวอย่างเช่นตรงสถานีลุมพินีก็ได้เคลียร์ไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยๆทยอยจัดมาทั้งหมดนั้นก็อยู่ในกระบวนการที่ดำเนินการจัดการเรื่องการจัดเก็บรายได้ก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งครับซึ่งตอนนี้เรามีการเปลี่ยนตัวซอฟต์แวร์มาใช้ BMA Tag ซึ่งก็แต่สาทรเนี่ยข้อดีคือได้มีการเก็บข้อมูลทั้งหมด 100% แล้วทั้งในส่วนของบ้านคอนโดแล้วก็แปลงที่ดิน แล้วก็เหลือที่จะต้องเอาใบแจ้งหนี้ออกก็เป็นช่วงประมาณเดือนเมษาตอนนี้ก็คิดว่าอยู่ในกระบวนการที่อัปเดตข้อมูลสู่ตัวคอมพิวเตอร์ BMA Tag ก็กำลังเร่งรัดอยู่ครับแล้วก็คาดว่าน่าจะทำได้ตามแผนนะแล้วก็มีแผนการต่างๆรองรับอยู่นั้นว่าสาทรก็หลักๆก็คงเป็นเรื่องการเดินทางการสัญจรทางเดินเท้าถนนแล้วก็ตัวไฟแสงสว่าง โอเค นี่ปัญหาเรื่องฝุ่นนะตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นก็ดีขึ้นครับก็อย่างที่เราได้คาดการณ์ไว้ว่าปริมาณฝุ่นเนี่ยจริงแล้วลดลงต่อเนื่องตั้งแต่5 ทุ่มเมื่อคืนมานะแล้วก็เนื่องจากที่ว่ามีลมฝั่งใต้ที่เข้ามาเสริมแล้วก็มีความชื้นเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ถ้าดูการ forecast ใน การพยากรณ์ใน 2-3 วันข้างหน้าสถานการณ์ก็จะไม่ได้รุนแรงมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งผมว่าเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าฝุ่นมาจาก3ส่วนนะ ฝุ่นเนี่ยถ้าเกิดหนักๆก็คือตั้งแต่ 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเป็นต้นไป 30 ไมโครกรัมแรกมาจากการจราจร 30 ต่อมาถ้าเกิดอากาศปิดปุ๊บก็จะเพิ่มเป็น 60 ถ้ามีการเผาเชื้อมวลด้านนอกอีกก็จะเพิ่มเป็น 90 มันจะมี 3 องค์ประกอบอันนี้จากกรมควบคุมมลพิษให้ง่ายๆนะนั้นหน้าที่ของเราคือต้องพยายามควบคุม 30 แรกกับ 30 หลังไอ้ 30 กลางที่อากาศปิดเนี่ยเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วแต่ 30 แรกเนี่ยก็เชื่อว่าอย่างน้อยการทำ work from home ก็ช่วยเพราะทำให้คนเนี่ย ลดการเดินทางการติดขัดน้อยลง อนาคตการใช้เครื่องยนต์ที่มีมาตรฐานดีขึ้นอย่างปี 67 เราจะเริ่มทำยูโร 5 เครื่องยนต์ยูโร 5 ใช่ไหมก็เป็นตัวหนึ่งการใช้รถ EV ให้มากขึ้นการใช้รถขนส่งสาธารณะให้มากขึ้นพวกนี้ผมว่าเชื่อว่าในระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็น่าจะลดไอ้ 30 ก้อนแรกส่วน 30 เรื่องการเผาเชื้อมวลอันนี้ก็ต้องคุยแล้วในกรุงเทพมหานครก็ต้องดูแลให้เข้มงวดเลยโดยเฉพาะการทำเกษตรกรรมซึ่งอันนี้เรามีโครงการคุยทุกรายอยู่แล้วแล้วก็ในเขต ปริมณฑลรวมทั้งเพื่อนบ้านซึ่งก็มีการคุยกับทางกพในการออกจดหมายถึงต่างจังหวัดแล้วก็ถึงกลุ่มอาเซียนด้วยเพราะว่าเชิญชวนพวกคุณเห็นว่าตอนนี้พอลมใต้ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าจุดที่หนักในประเทศไทยกลายเป็นขยับไปภาคกลางภาคเหนือละที่เชียงใหม่ก็หนักขึ้นผมเชื่อว่าในระยะยาวดีขึ้นแต่ว่าต้องมีความร่วมมือร่วมใจกันหลายฝ่ายนะก็ตามแผนวาระแห่งชาตินะเพราะว่าในช่วง 4-5 วันนี้ก็สถานการณ์ก็ไม่น่าจะรุนแรงมากเพราะว่าลม ทางใต้ขึ้นมาที่ไม่มีฝุ่นมันก็ทำให้อากาศสดชื่นขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็คงต้องรอดูแต่ข้อดีคือตอนนี้เรามีการพยากรณ์ที่แม่นยำขึ้นก็ทำให้เราเตรียมตัวได้อย่างเมื่อเช้าเราก็ออกไปวิ่งเลยเพราะเรารู้ว่าอากาศดีคนก็ออกมาวิ่งกันเยอะขึ้นคนเตรียมตัวมากขึ้น อาหมู สวัสดีครับ
อันนี้ปลูกต้นโสน
ตกลงมันดีป่ะเนี่ยทางอะไรเนี่ย เราชักหวาดเสียวเนี่ย แต่ต้นนี้ดีเขาปลูกไว้นานแล้วไงมันปีกว่ามั้ง ต้นทองอะไรมันต้องทำตอนตรง
อ๋อขึ้นตรง
ต้องตัดให้เป็นตรง ไม่งั้นมันจะเป็นพุ่มแบบป่า
ต้นซามูไร20 ต้น 20 ต้นกำลัง
ไง ถ้าต้องรอบ เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยครับ
ทีนี้นี่ปลูกได้อีกเยอะนะ
เนี่ยตั้งใจมาเลยแม่
อันนี้ปลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
ตั้งใจ